8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการว่าแล้วกะปายสไตล์ปลายจังหวัดนะคะ คนอาจจะสงสัยว่าวันนี้เราทำไมมีอาหารเยอะแยะมากมายเลย เนื่องจากว่าเมื่อวานฝนตก <laughs> แล้วเราอยากนำเสนอเมนูนี้เด็ดมากค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในตอน ต้มอึ่งต้มเปรต
ต้มเปรต
อึ่งนะคะ มีอึ่งไข่ แซ่บๆเลยค่ะเพราะว่าปลายจังหวัดของเราก็คือสกลท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะคะก็มี ความเป็นมาก็คือย้ายมาจากอีสานค่อนข้างเยอะแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ไปในทางอีสานมีการทำต้มอึ่งกินนะคะส่วนขั้นตอนวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูเครื่องปรุงของการต้มอึ่งนะคะมันก็จะมีใบกะเพราอันนี้จะให้ฤทธิ์ ร้อนออกเผ็ดแล้วก็มีใบชะมวงนะคะใบชะมวงนี้ ปกติเราจะใช้ใบมะขามอ่อนเพราะว่าจะให้รสเปรี้ยวแต่เราไม่มีใบมะขามอ่อนเราก็เลยใช้ใบชะมวงแทนนะคะเพราะให้รสเปรี้ยวเหมือนกันอันนี้จะเป็นต้นกะเพราที่เราปลูกไว้เองในสวนของเราของสกลอำเภอท่าตะเกียบของเราเลยนะคะแล้วก็จะมีตะไคร้เดี๋ยวเราไปเก็บแต่ตอนนี้เราก็มีข่าด้วยกำลังขุดข่าเลยค่ะ
ขุดข่าขุดข่า
คุณครูอิงของเรา <laughs> เราได้หัวข่าแล้วนะคะแล้วเราก็
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการ ล้างอึ่งน้ำแรกก็คือจะต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็เอาอึ่งใส่ลงไปก็ตั้งไว้3 นาทีเพื่อไม่ให้อึ่งมันคาวนะคะ เมื่อเราต้มอึ่งครบ3 นาทีนะคะเราก็จะนำอึ่งไป ล้างน้ำเกลือเพื่อที่จะให้ มันสะอาดยิ่งขึ้นแล้วก็ ยางเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นอึ่งยางยางอึ่งมันจะได้ออกนะคะ โอเค ขั้นตอนละการล้างน้ำเกลือนะคะก็คือ เรามีน้ำเปล่าอยู่แล้วแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเนาะแล้วก็คนให้เกลือละลาย เพื่อที่จะล้างน้ำ ยางอึ่งเนาะเพราะอันนี้มันเป็นอึ่งยางจะได้สะอาดนะคะเราต้องรักษาสุขภาพของเราด้วย ก็ บางพื้นที่นะคะจะลอกหนังของอึ่งออกด้วยแต่ เนื่องจากว่าเราอินความเป็นธรรมชาติเราจะ กินทั้งหนังเลย นี่ <laughs> นะคะมันจะมีหนังแบบนี้บางพื้นที่เขาจะลอกออกแต่เราชอบกินอึ่งทั้งหนังเลยนะคะเราก็จะล้างทีละตัวแบบนี้ค่ะโดยที่ล้างน้ำเกลือเนาะ เราได้อึ่งที่สะอาดแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ปรุงอึ่งเราก็จะได้เมนู อึ่งต้มเปรต เคล็ดไม่ลับอีกหนึ่งอย่างของเรานะคะก็คือการคั่วเครื่อง ก็จะมีข่านะคะนี่จะเป็นข่าเพื่อที่จะให้เครื่องของเรามันจะได้หอมๆเนาะก่อนที่จะนำไปโขลก เคล็ดไม่ลับนะคะเราก็เลยต้องมาบอกต่ออันนี้คือข่านะคะคั่วแล้วก็จะมีตะไคร้ มีพริก มีหอมแล้วก็มีกระเทียมค่ะเดี๋ยวจะใส่ลงไปหมดเลยแล้วก็ คั่วคน อย่างนี้เนาะ เมื่อเราคั่วจนหอมแล้วนะคะเครื่องหอมแล้วเราก็จะนำไปโขลกหยาบๆเนาะ โอเคเรามี มือโขลกของเรา ตำเครื่อง หยาบๆ เราจะมาปรุงเครื่องกันนะคะ เริ่มต้นเนาะเราจะตั้งน้ำไว้เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้เนาะหอมๆเพื่อเป็นการดับคาวนะคะเราจะไม่ได้ใส่อึ่งก่อนนะเราจะใส่เครื่องเข้าไปก่อน โขลกหยาบๆนะคะเมื่อกี้ หอมทีเดียวเลยค่ะ ใส่เครื่องที่โขลกเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงเนาะเราชอบรสไหน เราก็ใส่เข้าไปเลยใส่ไม่ไหล ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ ตามชอบเนาะเครื่องปรุงพวกนี้ตามรสใครชอบรสไหนก็ใส่ตามที่ตัวเองต้องการได้เลย นี้ผงนัวนะคะ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำปลา <coughs> ที่เด็ดของเรานะคะใบชะมวง อ๋อมันนี้จะให้รสเปรี้ยวเนาะทำให้อึ่งไม่คาว ใส่ก่อนใส่อึ่งนะคะ ใส่ ใบกะเพรา มีมะขามด้วยนะคะมะขามที่เราใส่เพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่าใบชะมวงจะเปรี้ยวไม่พอเราก็ใส่มะขามเพิ่มเข้าไปแล้วก็ ใบมะกรูดเนาะใส่ลงไปให้หมดเลย โอเคเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะมาใส่อึ่งกัน ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ดูตัวอึ่งน่าทานมากเลยค่ะ แซ่บหลายอย่างนี้ต้องแซ่บหลาย เมื่อเราปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยสุกหมดแล้ว เราจะมาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงเราได้ผู้ เชี่ยวชาญการกินอึ่งมานะคะวันนี้ <laughs> คุณครูพลอยของเราเองเดี๋ยวจะให้คุณครูพลอยได้ชิมเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงดูสิคะไข่
ค่ะ รสชาติอึ่งใช่ไหมคะ
อึ่งไข่ด้วยค่ะครูพลอยเดี๋ยวนะคะ
อาชิมก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวชิมรสชาติดูแล้วก็ชิมตัวอึ่งว่ารสชาติเป็นยังไง
อันนี้ชิมน้ำนะคะ อืม นัวมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องฉีกค่ะ
ต้องชิมอ๋อมาต้องมือเลยใช่ไหมคะได้
นี่นะคะ อึ่งไข่ค่ะทุกคน ร้อนค่ะ อร่อยค่ะ
ค่ะ รายการว่าแล้วกะปายสไตล์ปลายจังหวัด ในตอนต้มเปรตอึ่งนะคะก็ขอลา คุณผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเป็นตอนอะไรนะคะก็ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ